สวัสดีครับ หลังจากที่วิดีโอที่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนภาษากันไปแล้วนะ อันนี้น่าจะถูกใจนะครับ ใครที่ชอบภาษาไทย หรือว่าใครที่ชอบภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาของตัวเองได้เลยเนาะทำตามวิดีโอที่แล้วได้เลยนะครับ ถ้าใครเพิ่งเปิดเข้ามาดูเนาะโอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละอันเนาะจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยเนาะในส่วนของตัวแผงควบคุมนะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถกดปิดไปได้แบบนี้ตึ้งก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวแผงควบคุมเนี่ย ข้อมูลต่างๆ พวกนี้นะครับจะเพิ่มมาตามปลั๊กอินที่เราใช้งานนะครับ หรือว่าส่วนเสริมต่างๆ ที่เราใช้งานเนาะเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้นะก็จะสามารถเพิ่มมาแล้วตรงนี้เขาก็จะมีเพิ่มมาให้นะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็สามารถกดย่อไปแบบนี้ได้ นะครับ สามารถกดลากมาแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าโอ้ไม่อยากให้มีเลยบางอันก็ไม่ได้ใช้นะครับ อยากได้หน้าโล่งๆนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าดูแค่ข้อมูลบางอย่างอย่างเดียวนะครับ ก็มาที่ตัวเลือกหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็อันไหนที่เราไม่เอานะครับ เช่น ความเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ไม่อยากได้กดตึ้งไปหายไปเลยนะครับ หายไปเลยนะครับ แล้วก็ข่าวสารกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับ wordpress ครับ อันนี้ก็ไม่เอานะเรียบร้อยนะครับ ในตัวฉบับร่างอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งของผมเองเนี่ยปกติเขาเขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้แล้วก็บันทึกเป็นฉบับร่างได้เนาะ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็ลบออกไปนะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่เคยได้ดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่เอาออกไปนะครับ ดูแค่สุขภาพเว็บอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เราก็ดูได้นะ ก็คือผมเลือกไว้แต่สุขภาพเว็บอย่างเดียวนะครับ จากนั้นแก้ไขแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ปิดไปได้เลยนะ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ เขาก็จะทำการบันทึกให้นะครับ หรือว่าถ้ายังไม่อยากจะดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในส่วนของตัวข้อมูลตรงแผงควบคุมนะครับ ก็จะมีในส่วนของพวกสถิติเว็บนะครับ คนเข้าดูเท่าไหร่ มีคนมาจากไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เนาะ ในส่วนของตัวแผงควบคุมนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรก็กดย่อไปนะครับ หรือว่าจะกดเลื่อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการลองใช้งานทั่วๆไปเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเรื่องนะครับ หรือว่าโพสต์นะครับ ตรงนี้เนาะ โพสต์เนี่ยหรือว่าเรื่องเนี่ยใช้ในการที่เราจะสร้างในส่วนของตัวเนื้อหานะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการอัปเดตบ่อยๆนะครับ ก็มาดูจากตรงนี้ได้นะแล้วก็ในส่วนของกรณีถ้าเป็นเว็บข่าวนะครับ ในส่วนของตัวเรื่องเนี่ยก็คือข่าวแต่ละข่าวเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับก็สามารถมาสร้างหมวดหมู่ได้นะครับเนี่ยหมวดหมู่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูรายละเอียดนะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะ เป็น ให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ <laughs> หมวดหมู่ก็เช่นข่าวอาชญากรรมข่าวเศรษฐกิจข่าวยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกสื่อนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพต่างๆนะครับของเราเนาะ ในส่วนของตัวหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้านะครับ เป็นข้อมูลต่างๆที่แบบว่ามันไม่ค่อยอัปเดตนะครับ เช่นติดต่อเรานะครับ เป็นเกี่ยวกับเราอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวหน้านะครับเดี๋ยวพอเข้าไปดูจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องกังวลยังไม่ต้องจำอะไรเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวพอเราใช้ไปบ่อยๆนะครับ ก็ จะเข้าใจแล้วก็ทำได้เองนะครับความคิดเห็นนะครับก็คือในกรณีถ้าเราเปิดให้คนอื่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับก็สามารถทำได้นะก็มาดูจากตรงนี้นะครับในส่วนของตัวรูปลักษณ์นะครับหรือว่าธีมนะครับตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับก็จะสังเกตว่าของเรานะครับสามารถเพิ่มธีมใหม่ๆเข้าไปได้นะครับแล้วเขาก็จะมีธีมที่ทำมาให้อยู่แล้วนะครับคือ2อันนี้นะครับก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ธีมนะครับก็สามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ธีมที่ เขาโหลดมานะครับทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นธีมที่ใช้งานได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแนะนำเพราะว่าอย่างเว็บของเรานะครับจะต้องมีทำการเปลี่ยนธีมด้วยนะเพื่อที่จะเหมาะสมกับข่าวนะครับ ในส่วนของตัวปลั๊กอินนะครับตรงนี้ ปกติแล้วนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่2อันเลยนะครับหลักๆก็คือ Archimedes นะครับตรงนี้ก็คือ Anti Spam เนาะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Hello Diary ซึ่งปกติแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับตรงนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่เคยใช้งานเลยนะครับก็จะมี ถ้าสมมุติว่าเราติ๊กตรงนี้นะครับก็คือใช้งาน แล้วก็ถ้าตรงนี้นะครับก็คือลบไปนะครับเราสามารถทำได้นะครับแล้วกดตกลงได้นะครับตัวนี้ก็คือลบไปเนาะถ้าไม่ใช้ทั้งคู่เลยนะครับก็สามารถติ๊กเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ว่าเป็นลบนะครับแบบนี้ ซึ่งของผมนะครับก็จะคือลบไปก่อนนะตรงนี้เห็นไหมครับก็คือตอนนี้ปลั๊กอินเรายังไม่มีอะไรนะเพราะว่าบางทีเนี่ยปลั๊กอินบางตัวนะครับจะถูกติดตั้งมาคู่กับธีมเลยนะครับ โอเคในส่วนของตัวผู้ใช้งานนะครับก็คือผู้ใช้งานของเราเนาะ ในกรณีที่เราเป็นเว็บข่าวนะครับก็อาจจะมีบรรณาธิการข่าว1คนนะครับแล้วก็มีนักข่าวนะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะให้นักข่าวหลายๆคนเนี่ยสามารถส่งข้อมูลหรือว่าส่งข่าวเข้ามาที่เว็บของเราได้นะครับโดยที่เราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอนุมัตินะครับเอ้ยข่าวนี้โอเคได้แล้วก็กดอนุมัติกดโพสต์ขึ้นไปแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งปกติส่วนใหญ่เว็บก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องมือนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนำเข้าส่งออกนะครับธีมไฟล์อะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วได้ใช้งานน้อยมากนะครับ ได้ใช้งานน้อยมากนะครับนอกจากจะแบบว่าต้องใช้จริงๆเช่นส่งออกข้อมูลไปเว็บอื่นอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้หมดเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะในส่วนของการตั้งค่านะครับเช่นตรงนี้นะครับก็ถ้าเราสังเกตดูนะครับตัว My Blog นะครับจะมีอยู่หลายๆอันเลยก็คือตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ My Blog นะดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือชื่อของเว็บไซต์นะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนก่อนนะครับเช่น ภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับก็สังเกตว่าเขาเปลี่ยนทุกอันเลยนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่เปลี่ยนให้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการกดเซฟเนาะ สมมุติว่าเราทำไปแล้วนะครับตรงนี้อันหนึ่งเนาะแล้วก็คำโปรยนะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ หรือว่าใครอยากลองเปลี่ยนดูก็สามารถปรับได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับไม่ต้องไปเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับสมมุติว่าเรากดบันทึกเปลี่ยนแปลงไปนะครับตึงเรียบร้อยนะครับ พอมาดูที่หน้าเว็บของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรง My Blog ตรงนี้นะครับ ลองกด refresh ดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น worawut New แล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะ ง่ายๆเนาะแล้วก็ในส่วนของการเขียนนะครับ ตรงนี้ไปนะครับ หมวดหมู่เรื่องหลักนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริการอัปเดตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เหมือนกับว่าเราทำเว็บเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยแต่ละที่นะ ตอนนี้เว็บ worawut New เนี่ยมีการอัปเดตแล้วเข้ามาเก็บข้อมูลด้วยนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Link in New Tab นะครับ เปิดในแท็บใหม่เนาะ แล้วก็มาดูกันนะครับ ตัว Update Service นะครับ ของตัว WordPress เนี่ยเขาก็จะมีอยู่นะครับ เนี่ยเป็นพวกนี้นะครับเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อันนะครับ ก็ Copy ไปนะครับ คัดลอกเนาะ แล้วก็เอาไปแปะนะครับของเราเนาะ ปึ้งแบบนี้นะครับ ก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำการเพิ่มข้อมูลหรือว่าเพิ่มข่าวไปใหม่แล้วนะครับ เขาก็จะไปเที่ยวบอกตามที่ต่างๆนะว่าตอนนี้มีการอัปเดตแล้วเข้ามาเก็บข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช้ปิดป้ายนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวการอ่านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดหน้าแรกได้นะว่าหน้าแรกเป็นแบบไหนนะครับ หรือว่าหน้าแรกเป็นแบบตายตัวเนาะ บล็อกที่จะแสดงนะครับ หรือว่าข่าวของเรานะจะแสดงกี่ข่าวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้เนาะ แล้วก็ฟีดนะครับเป็นยังไงเนาะ ในส่วนฟีดนะครับ ปกติแล้วก็เลือกเป็นเกริ่นนำนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ต้องติ๊กนะ ถ้าติ๊กตรงนี้ Google หาไม่เจอนะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่าปิดกั้นนะครับ โปรแกรมช่วยสืบค้นข้อมูลนะครับ ไม่ต้องปิดกั้นนะครับ ปล่อยให้เขาเข้ามาหานะครับ ดีแล้วเนาะ หรือว่าจะคอยเว็บเสร็จค่อยเปิดก็ได้นะครับ แบบว่าอยากทำให้เรียบร้อยก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ แล้วก็คลิกปิดไปนะครับ ในส่วนของตัวสนทนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ทำการตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ ตัวของตัวสื่อก็จะเหมือนกันนี้นะครับ เขาจะแยกมาเนาะ ลิงก์ถาวรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าตาเว็บของเรานะครับ ก็ยังเป็นแบบ P123 อะไรอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพอตอนที่เราทำในส่วนของตัวเนื้อหานะครับ เขาก็จะเดี๋ยวผมจะแนะนำว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนั้นก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางตรง sample page นะครับ จะเป็นคำว่า new.okd.com นะครับ แล้วก็ double underscore เนาะ id เท่ากับ2นะครับ ตรงนี้นะบางทีมันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าเวลาเราจะแก้นะครับ เราก็มาแก้ที่ในส่วนของตัวชื่อเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นปกติที่เวลาเราตั้งค่าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ แบบนี้ ลองไปดูหน้าเว็บหลักเราอีกทีหนึ่งนะครับ กด refresh นะ หรือว่า F5 ก็ได้นะครับ ลองดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คำเปลี่ยนจากว่า P อะไรตรงนั้นอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นตัวเลขเป็น sample page แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในส่วนของตัวการค้นหาด้วยนะครับ โอเค แต่ว่าชื่อส่วนใหญ่ที่แนะนำก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าถ้าเป็นชื่อภาษาไทยมันจะแบบเป็นตัวยึกยืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเลยนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหลักๆนะครับ ในส่วนของตัวแผงควบคุมเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว dashboard นะครับคร่าวๆเนาะ แล้วก็ในวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจนะครับ หรือว่าดูไปใจเย็นๆก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องรีบเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ย ผมก็จะแนะนำทุกอันเลยนะครับ จะได้ทำได้แน่นอนเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะ